สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับจิ๊บนะคะที่บ้านหลุงปดู่นะคะหมู่หนึ่งตําบลหลุงปดู่ค่ะอำเภอห้วยแถงนะคะจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวจิ๊บจะพาทุกๆกคนนะคะมาดูความน่าสนใจของหมู่บ้านนี้นะคะว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับกลุ่มแม่บ้านนะคะที่บ้านลุงประดุงนะคะซึ่งตอนนี้นี่เลยนะคะก็แม่บ้าน,นกำลังทํากระเป๋าสวยมากๆนะคะเป็นงานสารเดี๋ยวจิ๊บจะมาพูดคุยกับแม่ปานอมสวัสดีแม่ปานอมก่อนนะคะ <c oughs> นะคะว่าความเป็นมานะะของการสารกระเป๋าเนี่ยเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะก <c oughs> ่อนจะเริ่มเป็นมาก็ช่วงโควิดนะคะ <c oughs> พวกเราก็ว่างงานกันแบบแม่บ้านก็ไม่ค่อยได้ไปไหน <c oughs> ก็เลยรวมรวมกลุ่มกันหาอะไรทำก็เลย มาลงที่ตะก,การสารนี่ค่ะเพราะว่ามันหาวัตถุดิบก็หาง่ายอย่างนี้ค่ะก็เลยทํามาตั้งแต่บัดนั้นเลยค่ะค่ะถ้าสนใจหรือว่าอยากจะเป็นของจำรวยงานบุญงานบวชอย่างนี<ล>้ได้เลยนะคะถ้าสั่งหลายชิ้นก็ราคาก็พิเศษ oh. อีกค่ะเพราะว่าเป็นเป็นงานแม่บ้านจะได้ไม่ออกไปทํางานที่อื่น <S <S 2> <S 2> <ม>ต่างจา <S 2> <S 2> <ม>ังหวัดแต่อยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับหลาน <S 2> <S 2> ได้ทํางานบ้านได้ทําอะไรทุกอย่าง คือคืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ําทำการเกษตรตั้งแต่สมัย50-60ปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการทรรมาหาจินวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านเอาจากหลังคาเรือนนั้นหลังคาเรือนนี้มาเก็กบไว้ที่วัดพอให้ลูกหลานได้รู้ได้ศึกษาวิถีชีวิตของชนรุ่นหลังนะครับ อนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ทอผ้าไหมนะคะที่บ้านหลวงปู่นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่ชูศรีด้วยสวัสดีจ้ะแม่จ๋า,จาแม่จ๋าความเป็นมาของที่นี่เนี่ยก่อตั้งมานานหรือยังคะบ้านหลวงปดู่นี่เนาะค่ะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านปลูกหมอนเลี้ยงไหมมาตแตงแต่ปูยาตายายค่ะตั้งลุ่มขึ้นเริ่มแรกนีมิซิผาคนค่ะหน่วยงานเพิ่นมาเห็นเพิน่นเลยมาให้เป็นกลุ่มล่ำล่องผ้าไหมผ้าไหมของที่นี่นั้น ขึ้นซื้อก็คือผาหางกระลอกอเป็นผาหางกัะลอกแล้วก็ที่ที่อนุรักษ์หรือว่าโดดเด่นของที่นี่ก็เป็นเป็นสีธรรมชาติจ้ะที่ไปที่มาของตบรวดคือ<า>เป็นที่ตั้งชื่อของหมู่บ้านนะครับรื่ตรตัวนี้ ค่ะเป็นของแท้แน่นอนครับของแท้แน่นอนค่ะขนาดเก้าขวบนะครับอืมขนาดเก้าขวบขวบพันปีเลยใช่ไหมคครับใช่พันห้าร้อยปีพันห้าร้อยปีครับน้ำหนักเก้าตันครับตัวนี้เก้าตันครับซึ่งซึ่งซึ่งขนมาจากเดิมเดิมลุงปุดูจะตั้งอยู่อยู่อยู่นอกบ้านนะครับถึงได้อบอุยนมาตั้งอยู่ตรงนี้ถึงได้เอาตัวปู่ดูเป็นสัญลักษณ์ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะเริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้จิ๊บก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่นะคะท่านพัฒนาการอำเภอแล้วก็ท่านพัฒนาก่อนนะคะวันนี้ก็จะพานะคะจิ๊บมา,เ,าเก็บวัตถุดิบใช่ไหมคะไปทำอาหารมื้อกลางวันกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยคะ่ะว่าวัตถุดิบมันจะคืออะไรนะคะ สนุกกันไหมนะคะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าแฮปปี้มากกิจกรรมเยอะมากๆเลยที่นี่นะคะสําหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวนะคะที่บ้านหลุงประดูหมู่หนึ่งนะคะอาเภอ้วยแถลงโคราชบ้านเองเชิญกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วกันชิปหน้าวันนี้จิปขอตัวก่อนแล้วบ๊ายบายนะคะชุมชนท่องเที่ยวโอทอนวัิบ้านลุงประดูเ